สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะธรรมชาตินะครับ โดยในตอนนี้จะเป็นเรื่องของพระโสภิตเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะทางด้านผู้ที่เลิศกว่าภิกษุสาวกทั้งหลาย ด้านการระลึกชาติครับ โดยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของท่าน ในสมัยพระปทุมุตตรพุทธเจ้า และพระสุเมธพุทธเจ้า รวมถึงเรื่องชาติสุดท้ายของท่านที่ท่านได้บวชในขณะที่มีอายุแค่7 ขวบครับ และการถึงความเป็นเอตทัคคะ คือเป็นผู้ที่เลิศกว่าภิกษุสาวกทั้งหลาย ด้านการระลึกชาติครับ โดยเรื่องราวของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้เลยครับ โดยในสมัยของพระปทุมุตตรพุทธเจ้านั้น พระโสภิตเถระได้เกิดในสกุลหนึ่งในกรุงหังสาวดี เมื่อเจริญวัยแล้ว วันหนึ่งท่านได้เข้าฟังพระธรรมเทศนาทำให้ได้เห็นพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ แห่งหมู่ภิกษุสาวก ผู้ได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือความปรีชารู้ยิ่งแห่งการระลึกชาติได้ ท่านปรารถนาตำแหน่งนั้นจึงกระทำกุศลให้ยิ่งขึ้นไป โดยท่านพระโสภิตเถระได้เล่าถึงอดีตชาติครั้งนั้นหลังจากได้บรรลุพระอรหันต์ไว้ว่า ครั้นนั้นท่านได้ฟังพระพุทธดำรัสจากพระพุทธองค์แล้ว ได้ประนบอัญชลี ใจมีอารมณ์เดียวกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่า มหาสมุทรเลิศกว่าทะเลทั้งหลาย เขาพระสุเมรุประเสริฐกว่าเขาทั้งหลาย เป็นที่สั่งสมหินฉันใด เหล่าชนใดที่เป็นไปตามอำนาจจิต เหล่าชนนั้นย่อมเข้าไม่ถึงเศษเสี้ยว แห่งพระพุทธญาณฉันนั้น เมื่อพระปทุมุตตรพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้สดับแล้ว ด้วยความกรุณาทรงหยุดแสดงธรรมและยังคงประทับนั่งอยู่กลางเหล่าสงฆ์เหล่านั้น แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสพยากรณ์ว่า ผู้ใดสรรเสริญพระญาณในพระพุทธเจ้า ผู้นำของโลก ผู้นั้นจะต้องไปสู่สุคติตลอดแสนกัป ผู้นั้นจะเผากิเลสทั้งหลายได้ แล้วจะเป็นผู้มีอารมณ์เดียว มีจิตมั่นคงจะได้เป็นสาวกของพระศาสดาที่มีชื่อว่าโสภิตะ โดยต่อไปนะครับ จะเป็นอดีตของท่านในสมัยของพระสุเมธพุทธเจ้า ซึ่งในสมัยของพระสุเมธพุทธเจ้านั้น พระโสภิตเถระนี้ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อท่านเจริญวัยแล้วได้ศึกษาศิลปศาสตร์ของพราหมณ์ทั้งหลายสำเร็จหมดสิ้น ต่อมาตัวของท่านนั้นได้มีใจน้อมไปทางการออกบวช และละเว้นจากการทำบาปทั้งพวง ท่านจึงสละฆราวาสวิสัย แล้วออกบวชเป็นดาบสอาศัยอยู่ในอาราม ในป่าใกล้ภูเขาหิมวัน เลี้ยงอัตภาพของท่านให้เป็นไป ด้วยผลไม้น้อยใหญ่ในที่นั้น โดยต่อมาเมื่อท่านดาบสได้ข่าวการตรัสรู้ของพระสุเมธพุทธเจ้า ท่านจึงได้ไปเข้าเฝ้าที่ภัททวดีนคร และได้พักร่วมกับพระพุทธเจ้าหนึ่งราตรี ก็เกิดความเลื่อมใสจึงกล่าวชมเชยพระศาสดาทั้งหมด6คาถาครับ โดยตัวของท่านได้เล่าไว้ว่าครั้งนั้นพระพุทธเจ้าสุเมธะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์กำลังรื้อขนมหาชน ประกาศสัจธรรมอยู่ เรามิได้สดับข่าวพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และใครๆที่จะบอกกล่าวให้เรารู้ก็ไม่มี เมื่อล่วงไปได้8 ปีแล้ว เราจึงได้สดับข่าวของพระผู้เป็นผู้นำของโลก เมื่อเราทราบแล้ว เรานำเอาไฟและฟืนออกไปแล้ว กวาดอาราม ถือเอาหาบสิ่งของออกจากป่าไป เราได้ไปพักอยู่ในบ้านและนิคมแห่งละคืน เข้าใกล้นคร จันทวดี โดยในตถกถาได้เรียกว่าภัททวดี โดยลำดับ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นผู้นำของโลก พระนามว่าสุเมธะ ทรงแสดงอมตะบท เราได้ผ่านหมู่ชนเข้าไปถวายบังคมพระจินเจ้า ผู้เสด็จมาดี เราได้ทำหนังสัตว์เฉลียงบ่าข้างหนึ่ง แล้วสรรเสริญพระผู้นำของโลกว่า พระองค์เป็นศาสดา เป็นจอมเกตผู้อยู่เหนือเศียร เป็นธงชัย และเป็นเสายันของหมู่สัตว์ เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นที่พึ่งพา และเป็นที่เกาะของหมู่สัตว์ ผู้อื่นที่จะช่วยให้สัตว์ข้ามพ้นไปได้ยิ่งกว่าพระองค์นั้นไม่มีในโลก สาครอันลึกที่สุด ก็มิอาจจะประมาณได้ ด้วยปลายหญ้าคา ข้าแต่พระสัพพัญญู พระญาณของพระองค์นั้น ใครๆก็ไม่อาจประมาณได้เลย เราอาจกำหนดแผ่นดินโดยวางบนตราชั่งได้ แต่สิ่งที่เสมอกับพระปัญญาของพระองค์นั้นไม่มีเลย อากาศก็อาจจะวัดได้ด้วยเชือกและนิ้ว ส่วนศีลของพระองค์นั้น ใครๆก็ไม่อาจกำหนดได้เลย น้ำในมหาสมุทร อากาศและพื้นดิน สามอย่างนี้ประมาณได้ แต่พระองค์ผู้เป็นพระจักษุ ย่อมไม่มีผู้ใดจะประมาณได้ โดยดาบสได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้า ด้วยโอกาถาแล้วยืนนิ่งอยู่ โดยพระสุเมธพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้สดับแล้วได้พยากรณ์ ดาบสผู้กล่าวสรรเสริญพระญาณว่า ผู้นั้นจะรื่นรมในเทวโลก เป็นเทวดา77กัปและเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเกิน100ครั้ง โดยในสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ ผู้นี้จะไม่มีความกังวล และออกบวชเป็นบรรพชิต แล้วจะบรรลุพระอรหัตผลตั้งแต่อายุ7ขวบ โดยเรื่องเล่าตอนพระสุเมธพุทธเจ้านี้มีปรากฏอยู่แต่ในอรรถกถาเถระคถา ซึ่งต่อมาในชาติสุดท้ายของพระโสภิตานั้นท่านได้ออกบวชตอนอายุแค่7ขวบ โดยในสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรานั้น พระเถระนี้ได้บังเกิดในครอบครัวพราหมณ์แห่งกรุงสาวัตถี มารดาบิดาท่านได้ตั้งชื่อให้ว่าโสภิตะ โดยในสมัยต่อมาท่านได้เข้าเฝ้าฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาออกบวชครั้นได้อุปสมบทแล้วไม่ประมาททำความเพียรบำเพ็ญสมณธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ขณะที่ท่านยังเป็นสามเณร อายุแค่7ขวบ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่ เป็นพระมหาขีณาสพผู้ประเสริฐ และเป็นผู้ที่มีปกติสั่งสมวสีทั้ง5ประการ ชำนาญการเป็นพิเศษ ในบุพเพนิวาสานุสติญาณ ซึ่งหมายถึงญาณที่เป็นเครื่องระลึกชาติในอดีตได้ โดยวสีคือความคล่องแคล่วและความชำนาญมี5อย่าง คือ 1. อาวัชนะวสี คือความชำนาญคล่องแคล่วในการนึกตรวจองค์ฌานที่ตนได้ออกมาแล้ว 2. สมาปัญชนะวสี ความชำนาญคล่องแคล่วในการที่เข้าฌานได้อย่างรวดเร็วทันที 3. อธิฐานวสี คือความชำนาญคล่องแคล่วในการที่จะรักษาไว้มิให้ฌานจิตนั้นตกอยู่ในภวังค์ 4. วุฏฐานวสี คือความชำนาญคล่องแคล่วในการออกจากฌานเมื่อใดก็ได้ตามความต้องการ 5. ปัจจเวกขณวสี ความชำนาญคล่องแคล่วในการพิจารณาทบทวนองค์ฌานนั้น โดยท่านพระโสภิตาเถระนั้น ท่านได้ระลึกไปถึงสถานที่ ที่บังเกิดย้อนไปตามลำดับ ได้เห็นปฏิสนธิเพียงชาติที่เกิดด้วยอจิตตกะปฏิสนธิ ในอสัญนีภพ โดยระลึกชาติไปถึงชาติที่เกิดเป็นอสัญญาสัตตพรหม หรือพรหมลูกฟัก คือเป็นพรหมที่มีแต่รูป แต่ไม่มีนามธรรม คือจิตและเจตสิกเกิดขึ้น เนื่องจาก บุคคลที่อบรมสมถภาวนาจนได้ปัญจมฌานแล้ว แต่เป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะไม่มีนามธรรม เพราะเห็นโทษว่าความคิด ความวุ่นวาย ความเดือดเนื้อร้อนใจนั้น เกิดขึ้นได้เพราะมีนามธรรม จึงอบรมจิตให้สงบด้วยเบื่อหน่ายต่อนามธรรม เมื่อฌานไม่เสื่อมหลังจากตายแล้ว ทำให้มีรูปปฏิสนธิ คือเมื่อจุติจิต เกิดเคลื่อนจากความเป็นมนุษย์แล้ว ก็ไปบังเกิดเป็นพรหม ที่เป็นอสัญญาสัตตพรหมนั่นเองครับ โดยในอัตถกถาอปทาได้กล่าวว่า ท่านมีอายุเพียงแค่7ปีเท่านั้นก็บวช ไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ มีอภิญญา6ดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า เราเผากิเลสได้แล้ว ถอนภพขึ้นได้ทั้งหมดแล้ว วิชาสามเราบรรลุแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6เราทำให้ชัดแจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว โดยเรื่องต่อไปนะครับ คือเรื่องที่พระพุทธเจ้า ทรงสถาปนาท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะนั่นเองครับ โดยครั้งหนึ่งท่านพระโสภิตะเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย เราระลึกชาติได้500กัป ภิกษุทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนท่านพระโสภิตะเถระ จึงกล่าวอย่างเช่นนั้น ท่านพระโสภิตะได้กล่าวอวดอุตริมนุสสาสธรรม และภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลแด่พระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าได้สดับแล้ว ก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชาตินี้ของโสภิตะ มีอยู่แต่เพียงชาติเดียวเท่านั้นแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โสภิตะพูดจริง โสภิตะไม่ต้องอาบัติ โดยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าชาตินี้ของพระโสภิตะมีอยู่เพียงชาติเดียวเท่านั้นแล ทรงหมายความว่าชาติที่พระโสภิตะกล่าวว่าระลึกได้500กัปนั้น เป็นเพียงชาติเดียวของท่านพระโสภิตะ ซึ่งในชาตินั้นท่านมีอายุอยู่ได้500กัป โดยเรื่องนี้มีอยู่ว่า ในอดีตชาติของท่านพระโสภิตานี้ ได้บวชในลัทธิเดรัจฉี อย่างสันนีสมาบัติให้บังเกิดแล้ว เป็นผู้ที่มีฌานไม่เสื่อม ในขณะที่สิ้นชีวิตแล้ว จึงได้ไปบังเกิดในอสัญนีภพ ซึ่งเป็นอัตภาพอันไม่มีจิตในระหว่างจุติและปฏิสนธิ ซึ่งมีอายุกว่า500กัป ครั้นหลังจากที่ท่านจุติจากอสัญนีภพนั้นแล้ว ก็มาอุบัติในโลกมนุษย์เป็นพระโสภิตเถระในชาตินี้ และเมื่อท่านบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยวิชชาสามนั้นแล้ว เมื่อระลึกถึงบุพเพนิวาสานุสติญาณของตนโดยลำดับ จึงเห็นจนถึงอจิตตกปฏิสนธิ คือปฏิสนธิจิต ซึ่งเป็นจิตดวงแรกในภพใดภพหนึ่ง ในอสัญญภพ จากนั้นก็ไม่เห็นจิตตะประวัติตลอด500 กัปของท่าน ท่านไม่อาจระลึกถึงอัตภาพอันไม่มีจิตในระหว่างจุติและปฏิสนธิทั้งสองได้ จึงได้กำหนดโดยในว่าเราได้บังเกิดในอสัญญีภพแน่นอน พระโสภิตะนั้นกำหนดได้อยู่อย่างนี้ ได้กระทำสิ่งที่ทำยากเหมือนการแสดงรอยเท้าในอากาศ โดยอธิบายว่าพระโสภิตะระลึกชาติย้อนหลังไป ไม่เห็นปฏิสนธิจิตในภพที่เกิดเป็นอสัญญาสัตตพรหม คือเป็นพรหมที่มีแต่รูปกายแต่ไม่มีจิต ในอสัญญาภพตลอด500 กัป เห็นเฉพาะชาติสุดท้ายก่อนเกิดเป็นอสัญญาสัตว์เท่านั้น โดยท่านคิดว่านี่อะไรใคร่ครวญและพิจารณาแล้ว จึงรู้ว่าตนเองเคยเกิดเป็นอสัญญียสัตว์ คือเป็นสัตว์ผู้ไม่มีสัญญาคือไม่มีจิต โดยพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายเทวดาผู้มีอายุยืนชื่อว่าอสัญญีสัตว์มีอยู่พระโสภิตะจุติจากอสัญญีภพนั้นแล้วมาบังเกิดในภพนี้ เธอย่อมรู้ภพนั้นโสภิตะย่อมระลึกได้ โดยเมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวจบแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเห็นความเป็นผู้ฉลาดในการระลึกชาติของพระเถระอย่างนี้ ต่อมาท่านจึงได้ตั้งพระเถระไว้ในตำแหน่งแห่งภิกษุผู้เลิศทางด้านการระลึกชาติ แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระโสภิตะเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกของเราผู้ระลึกชาติก่อนได้ โดยนับจากวันนั้นพระโสภิตะก็ได้พิจารณาถึงความสามารถระลึกชาติ โดยในพระบาลีได้เรียกว่าบุพเพนิวาสญาณ แต่ในอรรถกถาได้เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ พร้อมทั้งคุณวิเศษอื่นๆ และข้อปฏิบัติอันเป็นปัจจัยแห่งญาณ ท่านได้ติดตามระลึกชาติ แล้วเกิดความโสมนัสเปล่งอุทานว่า เราเป็นภิกษุผู้มีสติ มีปัญญา ปรารภความเพียรเป็นกำลัง ระลึกชาติก่อนได้500 กัปดุจคืนเดียว เราได้เจริญแล้ว ซึ่งสติปัฏฐาน4 โพชฌงค์7 มรรคมีองค์8 ระลึกชาติก่อนได้500 กัปดุจคืนเดียว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของพระโสภิตเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะทางด้านผู้ที่เลิศกว่าภิกษุสาวกทั้งหลายในด้านการระลึกชาติครับ ก็หวังว่าเรื่องของพระโสภิตเถระคงจะเป็นประโยชน์และสร้างความรื่นเริงบันเทิงในธรรมให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ และหากเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วก็ขอจบเรื่องของพระโสภิตเถระไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยครับ และพบกันใหม่ในเรื่องหน้าครับ สวัสดีครับ